หวานและเย็นและไม่มีแคลอรี่นะเหมือนที่งานบุญเลยนะ
อุ้ย
จุ๊บน้องหน่อย
อุ้ยโหนี่หกเก้าเก้าอะไรเนี่ยไม่เนาะ
อะไรอย่างงี้นะเอ้ยทำอะไรเนี่ยเอ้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 ย
เกลียดเอฟเฟกต์อ่ะ
เอาไว้ไว้
คิดถึงถึง
เอ้ย
มันเคี้ยว
เราเป็นรัฐบาลเหรอ
มันเคี้ยว
อัธพันธ์อัธพันธ์
ใส่อะไรกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
โอ๊ย
มันเยอะจัง
โอ๊ยแกะแล้ววันนี้อยากกินมาก
ก็เลยขอถ่ายสอง
ข้าวเหนียวมาม่วงไง
หน้าลกไปหมดเลยนะหนึ่งเห็นไหม หิวอ่ะ
เมื่อคืนไปไหนมาเนี่ย
ไปดูหนังแล้วก็ไปหา
โน้เที่ยงคืนตี
โอ้ตัดแล้วพ่อ
อะไรเนี่ย
ทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ยจะไปกิน
ข้าว บัตรสีบัตรเถลิงนี่ที่สาธารณะนะลูก
มันกินข้าวคนเดียวไม่ได้หรอ
เมื่อกี้พูดอะไรไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ติดผลิตภัณฑ์ อันนะ
ทำอะไรอ่ะลูก
วัดตัวครับ
ว่าทำไมอ่ะ
ไม่บอก
ตัดชุดแต่งงาน
หุยทำไมอ่ะ
จะชวนไปจะชวนไปข้างล่าง
เออกับพี่ไม่ไป
เนี่ยไม่มีเวลาให้น้องเลยทำไมออฟทำอย่างนี้อ่ะ
ต้องเข้าเซ็ตครับเราก็เลือกเลือกงานไง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
น้องง่วง
นั่นอะไรอ่ะอนุน
กับพี่ข้างไง ป๊าปี๊
ยิ้มเลย
แล้วแต่พี่อ้อยเห็นสมควร
นี่มันออฟฟิศนะ
ที่นี่ออฟฟิศนะ
เป่าทำไมวะ มันเย็นไม่ให้เหรอ น้องกัน เป่าทำไมวะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ปติ
ไม่ไม่กันจะฉีด
<laughs>
โอ้ย นี่คือตัว
ทำไมตัวแข็งจังอะทำไมตัวแข็งจัง
นอนน้อยนอนน้อย
ปากนี่หน้านี่อิ่มมากนะหน้าอิ่มนะ
อ้าว มีคนข้างหลังอะ
มาจริงมา
เลือกเลย หน้าเหลืองปะเลือก เร็ว
หนึ่ง
สอง เร็วเร็ว
พี่
เร็ว
กล้ามเนื้อส่วนไหน
ไม่ได้ทำงี้ไม่ได้
ตัวแข็งตัวแข็ง
เธอถ่ายยังที่ฉันฉันส่งไปเธอถ่ายยัง
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ สตอรี่
แล้วทำไมอ่ะก็
ทำอะไรครับ
นั่งอ่ะ
วันนี้ไม่พร้อมออกสื่อจริง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
อย่าแก้พี่ กลับมานั่งที่ กลับมานั่งที่ กลับมานั่งที่
อันเดียวก็พอแล้วหนำใจแล้ว
ยิงยิงยิง ยิงเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บปะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเหรอพี่อู๋
อะไรล่ะฮะ อย่าดิ โอ้โห เขาหล่อเลยอะหล่อหล่อปะ
ยิ้มดิ
ยิ้มเอ้ยเกิน
ไม่ชอบเลยอ่ะ
แอบมองเธออยู่นะ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบวันเลยสองคนเลย
ไว้ส่วนเกิน ไม่ใช่ของสองคนนี้นะของรายการ
ให้ยอมรับรับบ้าอะไร ฮูฮูดิ ปีตื่น ตื่น
ไหนไหนขอดูหน่อย
ปี
ไหนอยู่ไหน
ไหนพี่เขาจะ
นู้น
นู้นตรงกลาง
ไหน
พี่กาหรือเปล่า
พี่
มองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ ว่ากัน
อ่า
มาเที่ยวภูเก็ต ซ้อมลงนรกกันคืออะไร ไปไหนมาเหรอเมื่อกี้
ไปดู
สวัสดีจ้า
คิดถึงพี่อย่างเงี้ยเหรอ คิดถึงเขาอย่างเงี้ยเหรอ
จริงกันกันอ่ะกินข้าวหรือว่าเดี๋ยวให้
กินของ หน้ากูเปียกไหมล่ะมึง
ปะปีอย่าตายนะ
แล้วทำไมจะต้องตายอ่ะ
ทำไมได้ทำไม
ทำไมอ่ะ
กันเหรอ
วันนี้ถ่าย
สคูลเรนเจอร์
ไตเติ้ลสคูลเรนเจอร์ครับ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸. 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing.